Check one two สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผม หลังจาก part ที่แล้วผมสอนแยกเครื่องดนตรีด้วย Soundfont Librarian นะครับ ก็จะได้ไฟล์เป็น new SF นี่ประมาณนี้ครับ เป็น Soundfont นะครับ TF2 ที่มานะครับ เป็นของเครื่องดนตรีล้วนๆ พวกเปียโนคีย์บอร์ดต่างๆ ต่อไปผมจะสอนแนะนำวิธีการแยกตัว soundfont ของกลองนะครับ ซึ่งจะซับซ้อนกว่าเครื่องดนตรีทั่วไปนิดหนึ่งนะครับ โปรแกรมที่จะใช้ก็จะเป็นโปรแกรม Viena นะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็เข้าไปที่ Viena ได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้เราก็เปิดไฟล์ที่เราไฟล์ sf2 ที่เราต้องการจะแยกนะครับอยู่โอเค ไฟล์นี้นะครับก็จะมี preset ของเครื่องดนตรีชิ้นอื่นเหมือนเดิมปกตินะครับ กลองเครื่องดนตรีทั่วไปจะเบอร์0นะครับ0นี่ฮะเบอร์00นะครับ0 0ไปเรื่อยๆ preset 0ไปจนถึง127นะครับ ส่วนกลองนี่จะเป็น128นะครับ128นะครับ เปิดเข้ามานะฮะมันก็จะไม่มีอะไรเลย มันจะเป็นอาจารย์บางท่านเขาจะวางไม่ได้สร้าง preset ไว้นะครับ ก็คือจะรวมมาเลย ทีนี้วิธีการทำคร่าวๆ เราก็ต้องไปดูเครื่องดนตรีว่ามีอะไรบ้างนะครับ เข้าไปดูที่ให้เลือกเราเลือกที่ตรงนี้นะครับ instrument ตรงนี้นะครับ กลองก็คือ DM Pro 2008 นะครับ ตรงนี้นะครับ DM Pro 2008 นะครับจำไว้นะครับ ก็เลือก instrument นะครับ instrument แล้วก็เลือกหาคำว่า DM Pro 2008 ตรงนี้ครับกดตรงเครื่องหมายบวกนะครับ นี่ครับชิ้นดนตรีเขาจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเค ทีนี้เราก็เริ่มแยกกันแล้ว เราก็เปิดไฟล์ของชิ้นดนตรีว่าชุดกลองมีอะไรบ้างนะครับ เราจะแยกอะไรบ้าง หลักๆ ก็จะแยกกระเดื่องนะครับ snare hi-hat tom ฉาบ แล้วก็อาจจะเป็น cowbell แล้วก็รวม percussion นะครับชิงฉับอีกอย่างหนึ่งถ้าไม่ต้องการให้ track เยอะเราก็ไม่ต้องแยกเยอะนะครับ แยกแค่หลักๆก็พอนะครับ โอเค เราจะมาเริ่มที่กระเดื่องกันก่อนนะครับ กระเดื่องจะมี 2 เบอร์นะครับ 35 กับ 36 ทีนี้เราก็ลองหากระเดื่องดูนะครับ กระเดื่อง คลิกเจอแล้วครับ อันนี้เป็นเบอร์ 35 ลองกดดูนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ 36 อาจจะมี 4 ตัวนะครับ โอเค 4 4 4 อันเขาใส่มา 4 อันนะครับ ทีนี้ วิธีแยกก็เริ่มที่ เข้าไปตรงนี้นะครับแท็บ Ampli นี้นะครับ คลิกตรงนี้แล้วก็เลือก New นะครับ New sf2 นะครับ กดโอเค แล้วเราก็คลิกขวาตรงนี้นะครับ ตรง Instrument นะครับ แล้วเลือกว่า New Instrument นะครับ โอเค ก็ create new เลยอาจจะชื่ออาจจะเป็นคลิกก็ได้ใส่เข้าไปนะครับ นี่ฮะมันจะยุ่งยากนิดนึง มันจะใช้เวลานิดนึงนะครับสำหรับการแยกเสียงกลองนะครับ ทีนี้เราก็เข้าไปที่ นี่นะครับ คลิกตรง ซาวของ แท็บนี้นะครับ แท็บเดิมที่มีคลิกอยู่ 4 ตัวนี้ กดคลิกขวาแล้ว Copy นะครับ แล้วก็เข้ามาที่แท็บนี้แล้ว กด paste วาง กดบวกดูฮะ จะเพิ่มมาแล้ว1ตัวนะครับ Copy เหมือนเดิมนะครับ ทีละตัว คลิกขวาแล้ววาง Copy นะครับ คลิกขวา แล้ววาง นะครับ Copy เลือกแท็บนี้คลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็วาง แล้วลองกดเล่นดูครับ มาแล้วครับ 35 นี่ 36 นะครับ โอเค โอเค ทีนี้เราก็กดตรงนี้ครับ new preset นะครับ คลิกตรง preset นะครับ เลือกคลิกขวาเลือก new preset Blank ของเครื่องดนตรี blank ตรงนี้ครับ เราต้องเลือกจำเป็นต้องเลือกเป็น 128 เท่านั้นนะครับ preset อาจจะเป็น 0 ก็ได้นะครับ ชื่อนี้เราก็เลือก คลิกก็ได้ครับ คลิกคลิก K I C K แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับ เห็นไหมจะมี preset มี instrument ที่อยู่นะครับ เราเลือกคลิกตรงนี้นะครับ แล้วกดโอเค เสร็จแล้วเราก็กด save ครับ save เดี๋ยว save ไปไว้ที่เดียวกันเนาะ sf2 new แล้วผมจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ว่าเป็นชุดกลองนะครับ ชุดกลอง อาจจะดูงงๆนิดนึงครับ ถ้าดูไม่เข้าใจก็เดี๋ยวย้อนกลับไปดูที่เดิม ตรงนี้ก็แก้ให้เป็นชื่อ คลิกนะครับ คลิกก็คือกระเดื่องนั่นเองนะครับ โอเค เราได้กระเดื่องเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะแยกเสียง snare นะครับ ก็ เข้ามาตรงนี้ครับ แล้วก็กด new เหมือนเดิมครับ new sf2 กดโอเค แล้วก็เลือกตรง instrument นะครับ new instrument นะครับ create new กดบวกดู โอเค อันนี้ผมลืมตั้งชื่อไม่เป็นไรครับ มันอยู่ในนี้ โอเค เราก็ไปหาเสียง snare ครับ เสียง snare อยู่ตรงไหนบ้าง นี่ฮะ snare snare จะมีเบอร์ 40 38 39 40 โอเคนะครับ เราก็เอาไปให้ครบนะครับ ที่ลงท้ายด้วย snare เนี่ยครับเอาไว้ทั้งหมดเลยนะครับ เบอร์ 39 อันนี้เบอร์ ฮะ ก็ทำเหมือนเดิมครับ Copy นะครับ แล้วก็ไปวาง นะครับ ทำให้ครบนะครับ ต้องทำให้ครบ มันจะช้านิดนึงตรงนี้แหละครับ ถ้าใครถนัดใช้คีย์บอร์ดก็ Ctrl C Ctrl V ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมต้องถือไมค์ด้วยนะครับ ก็เลยอาจจะช้านิดนึงนะครับ ก็หาให้ครบนะครับ Copy วาง ถ้าใครไม่อยากใช้กลอง sf2 ก็ถ้าเครื่องแรงก็ใช้เป็นกลองแบตเตอรี่ 4 ก็ได้นะครับ มันอาจจะไม่ต้องแยกขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าใครเครื่องยังไม่แรงพอก็แนะนำเป็น sf2 ไปก่อนนะครับ โอเค น่าจะครบ โอเค น่าจะครบแล้วนะครับ เดี๋ยวลองไล่ดู 39 38อ๋อ 38 40อ๋อ เมื่อกี้ 40 ไม่ใช่ 39 นะครับ 38 กับ 40 โอเค ก็ได้ 38 กับ 40 นะครับ เสียง snare ก็จะเป็น 38 กับ 40 snare นะครับ 2 ตัว เสร็จแล้วก็ preset คลิกขวา new preset นะครับ เหมือนเดิม แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ ตรงนี้แบงค์อย่าลืมใส่เป็น 128 นะครับ แล้วก็ snare นะครับ S N A R E อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ แล้วก็กด save เหมือนเดิม แล้วก็ใส่ชื่อว่า snare นะครับ ได้ 2 ชิ้นแล้วครับ กระเดื่องกับ snare โอเค ทีนี้ ถ้าเครื่องไหนที่เราจะไม่ต้องการจะแยกเราก็ใส่รวมไปในเป็นpercussion ไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดู โอเคนะครับ อันนี้ก็แยกไปเรื่อยๆจนครบนะครับ แล้วก็ new เหมือนเดิม ทีนี้ผมจะข้าม ทอมนะครับ ต่อไปก็จะเป็น tom tom เราจะแยกหรือไม่แยกก็ได้นะครับทอมอาจจะเป็นทอมใบเดียว หรือจะแยกทอม3ใบก็ได้นะครับ new instrument เหมือนเดิมนะครับ จะเป็นทอม ถ้าผมแยกก็จะเป็นทอม1ทอม2ทอม3นะครับ แล้วก็จะเป็น cowbell และเป็นฉิ่งฉับ ส่วนที่เหลือเราก็โยนให้เป็นไฟล์เดียวได้เลยแล้วครับ ใช้คือว่า percussion นะครับ จะเป็นพวกเสียง percussion ต่างๆนะครับ โอเค เดี๋ยวลอง ค่อยๆทำไป เดี๋ยวผมจะ pause วิดีโอไว้นะครับ เดี๋ยวค่อยดูตอนจบว่าผมจะแยกได้กี่ชิ้นนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็แยกมาได้แล้วประมาณ 13 ชิ้นนะครับ ผมจะแยกมาก็จะมีเป็นชุด กระเดื่อง hi-hat นะครับ snare ride ฉาบนะครับ cowbell bongo tom 1 2 3 นะครับ stick tambourine แล้วที่เหลือผมจะรวมไว้ใน percussion ทั้งหมดนะครับ โอเค ทีนี้เราได้ไฟล์ sf2 ละ ลองดูต่อไป คลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะไปสร้างโปรเจกต์ Sonar sf2 กันนะครับ